สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาบอกวิธีเดินทะลุกำแพงแล้วให้ร่างกายตัวเราหายไปนะครับ หรือทำให้ตัวเราจางหาย วิธีง่ายๆนะครับ เราก็ถ่ายวิดีโอมาเหมือนเดินเข้าไปนะครับ เนี่ยแค่นี้ หลังจากนั้นครับผมให้ได้มีพื้นที่ว่าง แตะมุมซ้ายบนนะครับ จับภาพและบันทึก แตะเข้าไปเลยครับ เมื่อเราจับภาพและบันทึกได้ครับ ส่วนมุมนี้นะครับ แล้วก็มุมซ้ายบนสุดตรงเป็นขีด3ขีด ให้กดตรงคำว่าคัดลอกเป็น layer มันก็จะมาข้างล่างแล้วครับ เมื่อมาข้างล่างแล้ว เราก็เลื่อนนะครับ ไปตรงคำว่า แบ่งหน้าจอครับผม มุมขวาบนแตะให้เต็มเลยครับ เมื่อแตะหน้าจอเต็มแล้วนะครับ กดความเคลื่อนไหวตอนออกครับผมคำว่าจางหายคำว่าจางหายแล้วคราวนี้เราลองดูนะ คราวนี้นะครับ เราก็ตรงเนี้ยเอาภาพของเรามาใส่นะครับ ภาพว่างเปล่าอย่างนี้เลย แทนที่ กดไปครับผมคำว่าแทนที่ เมื่อเราได้ภาพเปล่าแล้วครับ คราวนี้เราลองกดเล่นดูครับผม สวัสดีครับ